โอเค มาเมาส์กันหน่อย
มาเมาส์กันหน่อย
นี้มิกอยู่ที่ DonabeShabu ร้านชาบูชื่อดัง รีวิวเยอะมาก สายเนื้อห้ามพลาดกันว่าซุปหอมเนื้อดี และมีหลายเซตให้เลือกตามงบ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าอร่อยอย่างที่เขาว่าไหม ภายในร้านบรรยากาศน่านั่งมากครับ มีหลายโต๊ะนั่งสบาย ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นย้อนยุคแบบร้านอิซากายะ เข้ามาข้างในก็ได้กลิ่นน้ำซุปหอมตั้งแต่ยังไม่ทันได้นั่งโต๊ะเลย มาดูเมนูกันบ้าง ที่นี่มีให้เลือกทั้งเซตเนื้อส่วนต่างๆ มีทั้งเนื้อญี่ปุ่น เนื้อ US เนื้อออส รวมถึงเซตหมูด้วย วันนี้มิกเลยสั่งเซตจัมโบ้หมู แล้วก็เพิ่มเนื้อวากิวมา ราคาก็ตามเมนูเลยครับ ไม่มีบวกเพิ่ม โดยรวมมิกคิดว่า DonabeShabu เป็นร้านที่คุณภาพเกินราคา ทั้งเนื้อซุปแล้วก็บรรยากาศที่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆ ใครสายชาบูสายเนื้อ ร้านนี้คุณมาลองสักครั้งครับ โอเค มาเมาส์กันหน่อย ใครเคยมากินแล้วชอบเมนูไหนที่สุด คอมเมนต์บอกกันได้เลย